สวัสดีครับ ให้ทิปทิปและเล่นเกมสนุกสนุกกลับมานะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม brawl stars กลับมาสู่เกม brawl stars อีกแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Brawler คือ โคร นะครับ โคร อยู่ Legendary นักฆ่าสารพิษนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะยิงมีดสามตัวนะครับ มีดละมีดอันหนึ่ง damage คือ สี่ร้อยสี่สิบแปด พลังชีวิตก็ สามพันสามร้อยหกสิบ นะครับ ความเร็วก็เร็วมาก ถ้ายิงมีดก็ระยะไกลนะครับ จะให้เป็นพิษพิษ อ๋อ นะครับ ทีละนิด วีละทีละนิดนะครับ ยิง สี่ร้อยสี่สิบแปด แล้ว แล้วก็วีละประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เรามาดูท่าไม่ตายกัน โฉบถลา ท่าไม่ตายคือโฉบถลานะครับ ความเสียหาย สี่สิบสี่ตัวนะครับ มีดจะกระโดดแล้วก็ลงมา แต่มีด สิบสี่ ตัว ตัวละ สี่ร้อยสี่สิบแปด เหมือนกัน เราจะบินระยะไกลนะครับ อ่ะ เราก็เล่นที่จุดปลอดภัยนะครับ ศึกประจันหน้านะครับ เราก็เริ่มกันเลย อ่ะ ตาแรกก็มาแล้วนะครับ โอเค ถ้าเวลเก้า อ๋อ เลโอน ลีโอน ลีโอน และแย่งของผมนะครับ เดี๋ยวแป๊บ จะต้องวางพิษไว้ก่อน ตัวนี้ตัวโคร ถ้าไม่ตายสำคัญสุดนะครับ อ่ะ เราก็วางพิษ เช็คไว้ด้วย เพราะว่าไม่ค่อยมีเลือดนะครับ โอเค ตรงนั้นมีหุ่นยนต์อยู่ แล้วก็รีบยิงพิษนะครับ โอเค ยิงพิษ ตัวนี้มี อ๋อ พลังชีวิตน้อยนะครับ เลยต้อง เข้าไป เอ้ย โอ้ เกือบตายนะครับท่านผู้ชม เหลือแค่สามร้อยเอง พลังชีวิต โอเค ตอนนี้ brawler ที่เหลือคือเจ็ดตัวนะครับ เรามาแย่งอันนี้กัน โอเค มันก็ไปตายแล้ว อืม ตอนนี้ แล้วก็หนีนะครับ โอ้ย เจ็บ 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 ตรงนั้นก็ผมน่าจะได้ที่นี่แล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ได้ที่สอง โอเค ถ้าได้ที่สองจาก จากศึกประจันหน้าแบบเดียวนะครับ จะบวกถ้วยจะบวกแปด ถ้าได้ที่หนึ่งก็บวกสิบ ถ้าได้ที่สามก็บวกหกนะครับ โอเค เราเล่นตาสุดท้ายกันเลยนะครับ กำลังค้นหาผู้เล่นอยู่ โอเค ถ้าแบบถ้วยสูงจะแบบผู้เล่นก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าประมาณสี่ร้อยจะมีเยอะสุดนะครับ เดี๋ยวนี้ ตอนแรกประมาณหนึ่งร้อยจะเยอะสุดแต่หนึ่งร้อยจะจะมีแค่บอทนะครับ โอ้ยบูนี่ชอบแย่งของคนอื่น ต้องฆ่าแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยพี่ครับพี่ครับ โอเค โครเป็นตัวที่ทำให้หัวร้อนมากนะครับ โอเค ถ้าถ้าไม่ตายก็จะได้หมด จะรวมเกรดได้หมดแล้วครับ ใช้อิโมจิ โอเค แล้วก็ตี แล้วก็ตี โอเค โอเค แล้วก็จับบูไปแล้วนะครับ ตรงนั้นเห็นโมทิส เห็นเชลลี่ แล้วก็นี่ นี่ดูท่านผู้ชมดู ฆ่าท่าไม่ตาย นี่ตีบู เชลลี่ โอ้ ที่หก ไม่เป็นไร อ่ะ ท่านผู้ชม โครเป็นตัวที่พลังชีวิตน้อย คือ จึงต้องให้พิษแล้วก็รีบออกมา ตี ตีพิษแล้วก็ค่อยออกมา ยิงมีดแล้วก็ค่อยออกมา โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็รีวิวโครเสร็จแล้ว แล้วก็จบอย่างนี้ ก็ขอบคุณที่ชมช่องของผมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตาม เอ้ย เหมือนกันนะครับ กด subscribe และกด like ด้วยครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชม